อดอกตัวนึงนี่เนาะ
บ่มีจังไหนพุ่นล่ะ
ใส่
โอ้ลมไหม
ค่านั่นน่ะ
โอ้ยมันบ่แม่นคุณค่าคุณค่าคุณค่า
โอ้ยเต็มหน้าอยู่
<laughs>
เราว่าค่อยนี่ว่าไม่มีคุณค่า
อ๋อเหรอนึกว่ามีขาตะไคร้สันดอก
ค่อยว่ามันไม่ใช่
เอาลองมาบ้างมาดูมันดีหมองใดเรามันดีหมองใด
แต่ยังเงี้ยคือวันว่าเคยอยู่นั่นน่ะไปขี่เราเนี่ย
เอาเองว่ะมาแล้วมาแล้ว
นี่เป็นตัวอย่างอ้ายของข่อย
พุ่นล่ำลุยขี้ต้มพุ่น
อ้ายอย่า
เอา
เออแม่เพียยุเพีย
มาพี่มาพี่
ข่อยยุเพีย
ปล่อย
เอาว่าดูว่าดูมันดีจังไดเรา
ไอ้อ้วนดิ
อ้ายเจ้าสิไปหยังพูน
อันนี้เขามีแต่อ้วนอ้วนอัวนี่อ้วนยังนี่
หาแค่
มาไปละเรามันดีไหม
เอา ไอ้หมอแค้นมาเบิ่งกันนะข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังว่า คุณของการเป็นโทษก็มีเอา
คุณก็มีโทษก็มี
คุณของการเป็นโทษก็มี
ปาดมานั่งกอจอคือแท้
เอาข่อยคือเอาตัวไปจังซั่น คุณน่ะประโยชน์มันว่าจังซี่เด้
มันล้นเฟียมเลยมานั่งล้นเฟียมเลย
พี่น้องเอ๋
เด้โอ้โห
ย
โอ้
คือลำมวนแต่ว่า
เว้าเรื่องคุณของเราถ้าฟังเอาผู้ชอบดื่ม
เอาเบามาดูเบามาเบิ่งดูมันมีคุณจังได
ซึมมาคือน้ำสางไหลมาเลีย ผัดแห้งดีพี่เอ้ยแพงมาเรื่อยไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
<laughs>
เราแม่โขงวิสกี
โอ้มันล่ำหากินอย่างเดียวไอ้เนี่ย
เราแม่โขงลีเกณฑ์ซี่
สี่
เฮ้ยข่อยบ่ยาน สาธุ ว่าแต่โง่ลงทอง เราแม่โขงวิสกี้บ่เลือกที่บักสองสาวเทิงเหล่าขาวบักสาธุ ว่าแต่โง่ลงทอง ทั้งสมองมึนซา
คือเฮ็ดให้หลังข้างเดียวบัดนี้
แม่นบ่อาจารย์บาทเนาะเนาะไอ้อ้วนเนาะจุดทั้งสมองมึน ซา
เดี๋ยวเบี้ยวเบี้ยว
หูตา
ข้างนี้คือบ่ดังบัด
กระสวง วะ
<laughs>
เห็นบ่ตาค่อยนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแดดกะบ่ย่านกลางคืนเบิ่งหมอลำสอดแกง
เป็นโรคตับตายได้ไหม
ตับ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 ข่อยบ่ย่านพ่อเม็ด
เอ้ยคือบอกถือใจแต่หมอลำ
ทั้งสมองมึนซาหูตากะสว่างเหลียวเห็นทาง นั่นกะกวงคนทวง คนทวง คน
ผู้ใดเตะปักอีกแล้ว
เห็นแล้วก็ดี
ถ้าคนถอดปากเข้า
โอ้ยน้องก็บ่บอกว่าจะว่าอะคนละคนทวงคนทวงอยู่จังซั่นอยู่ แล้วแงวแล้วคนทวงโอ้มาแล้วมาแล้ว นี่ละ อาจารย์น้อยเราแต่คอยให้เราไปตั้งแต่เศร้าว่างัน
อยากไปหากวนน่ะ
ไปตั้งอาจารย์สองก็กึบกึบกึบก็ไปสามกึบ
ผู้ใดก็มากวน
เราหลงแล้วเสียบว่าถือถอดว่าถือเสียบว่าถือ ขาดหายไปเอาว่าไม่เบิ่งก็ดู พี่น้องเอ๋ย เว้าเรื่องคุณของเราถ้าฟังเอาผู้ชอบดื่ม ซึมมาคือน้ำสางไหลมาเลี้ยปัดแหงดีพี่เอ้ย โอ้นั่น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 โอ้ยไอ้ใจเย็น
นี่ล่ะมันบ่ดีจังซี่ล่ะเรา
จะได้
เราแม่โขงวิสกี
อ่ะ
จะได้พอลูก
บักไหนสุกกูมั้งหัน
โอ้ย บ่ได้นอกบาด
ไหนสุก
บ่มา
บ่
กูนี่
แล้ว
เรียกพี
ยังว่านี่กูนี่ละสุกอ่ะ
่ บักสองสาวถึงเหล่าขาวบักสาธุ
เออ กูนี่ละสุกอ่ะ
ว่าแต่โง่ลงทอง
มาฟังลำน้ำกันครับ
ทั้งสมองมึนซา หูตากะสว่าง
อาจารย์นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหลียวเห็นทางนั่นกะกวง คนทวงกะบ่อายดอกอายเอ้
แม่นเรามันเมาแล้วมันเมาแล้วมันบ่อายผู้ใดหรอก
ย บ่ว่าน้องและอาย
ของคนไหนของบ้านเหรอ ฮะ ของผม
บ่ว่าน้องและอาย คันได้หายบ่ลืมกันสร้างสัมพันธ์ทำไมตี สร้างสังคมไว้ บ่ว่าไทยหรือแมวแก้วยวนฮอดฝรั่ง
แมวยวนยวนบ่แม่นยวนเด้อ
บ่ว่าไทยหรือแมวแก้วยวนฮอดฝรั่ง
เออ
มักจังสิที่อาย
นั่นล่ะ
ประเทศพัง
ได้โลโก้ไหม
กะกู้ได้สมัยนั้นแม่ยาโม
โอ้ย คนที่จะมาเห็นเสียไป
เอาแม่นอีหลีแม่นตัวละแม่ยาโมเอาเราไป
ในมีสอง
เราเอาเราไป
กันบอก
สู่เลย
โอ้แม่นอีหลีอ่ะ
กู้ชาติได้เลย
คิดว่าข่อยหัวเด้อ
ม่อมเราเลยเจ้าเห็นหรือยัง
เจ้าก็ได้ แต่เดียวกัน
คือ
ตายเบิดกองทัพเลยเจ้าเห็นบ่
เด็กไปมาเจ้าไปมา
เอ้ยแมนเจ้า
นี่ละคุณของเรา
เขาจะมาแสดง
คนโศกันต้องมี
เอานักร้องมาให้
เครื่องไหม
เหล้า
นักร้องมาให้อาจารย์ลิ้นเพิ่นที่นั่น
แม่นอีหลี
ที่เมาเมา
เด้มาหน่อยนึง มาเข้าค่าย
เว้า กะคอง
โอเค
อาจารย์รัฐ มา
เป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะ
เอามาจากโบกเลย
เออมันบ่พอได้น่ะนะ
มาเลย มาจากโบกก่อน
เออถ้าก่อน
มีงานแต่งงานดองยานแต่หมองมนเศร้า ขันแม่นเหล่าแม่นบ่มี
ห้องกลาง อาจารย์นั่น ให้
เว่ามาเพียงตอนนี
2,000 เอาครับให้
้
เนี่ยคือได้มีเงิน
โอ้โห
คือบ่ได้น้ำหมู่
มันคิดอยาก
อีพอได้หลายแล้วล่ะอีพอได้หลาย เป็นหนี้แล้วต่อ
โอ้ยมันทำหากินเด้อแบบเนี้ย
เบ้าแต่เพียงทอดีมันคิดอยากน้ำลายไหลฟาดลงไปจักกือฟาดลงไปจักเปก
น้ำลายไหล มาให้แกเนี่ย
เออสมแจว
จังสิม
จังสิมีแห้งทอง
ีแหงพอ
เอาพูด
ทอง
แบงยกพ้นแบงยกพ้น
เอาเอิ้นว่าสมแชวสมแชว
สาธุเด้
ไม่หยังเลย
อขอขอบพระคุณ
ยักโบกยักโบก
ดีตัว
ยักโบก
กินแล้วก็ฮักกันแพงกันตัว
พ่อทองสุขสวัสดีครับผม
โอ
กินแล้วแพงกัน
พ่อทอง้สุข
ยกินหอมห่วยห่วย
แพง เอาไป
ไอ้อ้วน
อันนี้ไลฟ์สดอันนี้
บ่ได้บ่ได้เลย
นี่
แล้วนี่โบกได้แล้วดิ ยังอีก
อาจารย์บาทซอยข่อยแน่จักหน่อย
ปล่อยให้เอาซะเกินว่าจัง้
โอ ย
ปล่อยให้ซะเกิน
จะคืนว่าเกินเนาะอีพ่อไปใจน้ำมันน้ำกับบ่
กินแล้วภาคภูมิใจ เพราะเราไม่ได้ซื้อ
เอ
เอง
ง
เว้าจังสั้นความนั่นความนี่เว้า